ก่อนนอนเนาะเฮาจะมากินตัวนามิซาอยากไปปับฮอร์โมนถึงฮาบ่วมีมุดลูกแต่เฮาก็ต้องกินเนาะเพราะว่าเฮายังมีรังไข่อยู่ฮาบ่เป็นประจำเดือนนะโอ้ยจ้าเม่นหายอย่างเนาะเพราะว่าเขาบ่ได้เป็นประจำเดือนโดนแล้ว แล้วก็ต่อมาจะเป็นลูกของแก่ที่ชะลอวัยคือเฮาเป็นคนหนาเถาอยู่แล้วพื้นฐานผิวเฮาเป็นคนผิวเถาเนาะก็คืออยู่ได้ย้อนวิตามินจ้าวันกี้เนี่ยก็คือวีซีซีบำรุงสมองป้องกันการเป็นอัลไซเมอร์และการนุ่มเพ่งนะจ้าปั๊บฮอร์โมนเช่นเดียวกันแล้วก็ป้องกันการเป็นใบใบทองบำรุงสุขภาพเพศใไ้นนอนรับชนิดแล้วก็ให้ผิวเด็ยเหยยบอายุลงได้สิบป,ปีเนาะวิตามินที่เขากินสม่ำเสมอก็จะประมาณนั้นเด้อ แล้วก็เอาเข่ามาเดียวเลยแล้วก็ค่อยๆด่นน้ำนะจ๊ะพุะ่นะอบน้ามาแห้งนะจ๊ะอ้าอาปากให้เบิ่งวอมากินแท้แน่นอนเอาไ่ได้หลอกขายเองคิดเองนะจ๊ะนักเลงพอจ๊ะแล้วก็เอามาจากบริษัทเลย่บเอาของบนอื่นแน่นอนนะจ๊ะ